สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับครูสอพามาเบิง การปลูกอ้อยนะครับ พื้นที่ อยู่นี่แหละครับ บ้านเฮาเนี่ยใกล้ๆนะ อ่าใกล้ถนนเลยครับนี่ครับริมถนนครับ นะ นี่ครับ อาจจะมีการ ปลูกอ้อยเตรียมพันธุ์อ้อยนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่น นี่เพิ่น ไอ้อะไรนะ เพิ่นเตรียมลำอ้อยไว้ นี่ครับแล้วเพิ่นก็สิ ปลูกนี่ครับรถคันนั้นเดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ก่อน ใกล้แล้วสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ <coughs> นี่ครับ ที่การปลูกอ้อย โอ้ดินเป็นหินมันก็ปลูกมันก็เกิดอยู่เนาะ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นเตรียมไอ้ พันธุ์อ้อยไว้ โอ้ นี่ครับพันธุ์อ้อยขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อ นี่ครับ อันนี้คือพันธุ์อ้อยที่จะเอาไปเสียบ เอาไปปลูก
ที่ปุ๋ย
อันนี้ อันนี้อิหยังครับนี่ครับ อ๋อสารปรับปรุงดินอ๋อปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยนี่ครับปุ๋ยเพิ่นก็สิใส่ปุ๋ยพร้อม
นั่นไอ้น้อง
สารปรับปรุงดิน
นี่ปุ๋ย
นี่พันธุ์อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ลำอ้อย จะปลูกปลูก นี่ครับ แม่นหมดนี่ครับ เพิ่นกำลังปลูกอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครูสอสิพาไปเบิ่งก่อน ไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆก่อน โอ้มันเป็นหินมันยังเกิดอยู่เนาะนี่เนาะ มันก็ต้องมีการเตรียมดินนะครับนี่เพิ่นไถล่ะเพิ่นเตรียมดิน นี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของเพิ่น นี่ครับ มาแล้วมาแล้วนี่ ยังไง นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ รถไถใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ปลูก นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ นี่ครับพนักงาน โอ้ปลูก นี่ครับเขาก็จะ เอาลำอ้อย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ ต้องรีบใส่เป็นช่องเป็นช่อง ของใครของเรานะครับนี่ ตรงดินกลบก็มี อันนี้คนชมนะครับนี่ หันหน้ามาหน่อยคนชม เออ นี่นะครับ พอสุดแล้ว
ยอด สุดยอดมาก
สุดแล้วเขาก็จะเลี้ยวกลับอ่าดูซิเขาเลี้ยวกลับ อ่า
เขาถอยหลัง
โอ้เขาก็จะยกโอ้ยก ยกผานขึ้นโอ้นี่เด้ ดูนะครับนี่
แล้วที่หลัง
เขาก็จะ ไปอีก กลับคืนไปอีก
แล้วก็เดินไป
เออ <coughs>
แล้วเขาก็จะถอย
นี่
ต้องหิวน้ำมา
นี่ครับ เขาก็จะเริ่มปลูกต่อไป จะเริ่มปลูกต่อไปนี่ พนักงาน ไปแล้วไปแล้วนี่ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ มันไง ก็จะไปแบบนี้นะครับไปแบบนี้ พนักงานเสียบอ้อยก็เริ่ม เสียบอย่างรวดเร็ว เสียบไปเรื่อยๆเสียบไปเรื่อยๆ
แล้วทำไม ไม่
มันก็อยู่ในนี้ไงอยู่ในดินนี่ไงเออ มันอยู่ในดินเรียบร้อยแล้ว นั่นไงเขาเสียบอ้อยอยู่เห็นไหม เสียบลงไปนะครับเสียบลงไป เสียบลงไป อ่ะเดี๋ยวรอเขามาอีก เขามาอีกหนึ่งรอบ เราก็จะ พาให้ชมอีก นี่ครับเขาปลูก
แสดงว่าตรงนี้เขาก็เสียบแล้ว
เออเขาเสียบแล้วนี่เขาปลูกแล้วนี่เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอีก เดี๋ยวเราจะดู ดูไปเรื่อยๆ
รู้สึก
เดี๋ยวค่อยกลับบ้าน เป็นไง ผู้ชมลองอธิบายให้ฟังหน่อย ดูแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจที่
เออ เคยเห็นไหม
ว่าต้องเคยเห็นครั้งแรก
อืม อ่า เดี๋ยว เนี่ย อ้อยพวกนี้เนี่ย เขาก็จะเอาน้ำมาใส่ทีนี้
น้ำ
เอาน้ำมาใส่บน บนร่องอีกสัก นั่นมันก็จะ เอ่อ อะไรนะ มันก็จะเกิด
เงินเป็นพันนี่ไง เราก็เดินตามก้นเขาไป
อืม
เนี่ยแล้วเขาทิ้งอันนี้ทำไมครับ
หืม
เราทิ้งอันนี้ทำไมครับ
ที่จริงมันเป็นหินนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไงดูครับ
ท่านผู้ชมนี่เป็นหิน เป็นหินนะครับนี่ แต่อ้อยก็เกิดครับ
นี่ครับอ้อย
นี่ อ่ะ นี่ อ่ะลองเสียบดูสิ
นี่มัน
เขาก็จะเสียบลงอย่างนี้
มัน ปัก
เวลานั่นน่ะ นี่ เสียบปุ๊บ นี่
เอาดินปกไว้
แล้วเขาก็จะเอาน้ำมาใส่นะครับ น้ำ ปล่อยน้ำเข้ามาเนี่ย เพราะน้ำเขามีสระ เขาก็จะสูบ หรือไม่ก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ปล่อยน้ำ น้ำก็จะนะครับ มาทำให้ลำอ้อยมันเกิดนะครับ ลำอ้อยมันเกิด นะ เดี๋ยว
มาแล้วก็จะ
เรามาชมอีกรอบนึงก่อนนะครับ ก่อน
มันจะกลับ
ก่อนเราจะกลับนะครับ
เราก็เดินตามเขาไปครับ
โอ้ นก นก คุณ คุณครับพี่น้อง เบิ้ง โอ้โห จับแล้ว ปื๊ด นะ จับบนปลายไม้ครับ เดี๋ยว อ่ะ ชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูครับเริ่มร้อนแล้ว
หืม
เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนก็ถอดเสื้อออกถ้าร้อน หนาวก็ใส่เสื้อ อ่า อ่ะ เขากลับรถแล้วนะ กลับรถแล้ว
เขาก็จะมาเลนนี้
อืม เขาก็จะมาเลน เลนนี้ ดูรอบนี้แล้วเราก็จะจบนะครับ จบคลิป
กลับบ้าน
เพื่อไป